เขาอุ่นค้นหานะอันไหนเป็นถั่วก็เก็บมาเลย อุ่นพี่ลงไปหาแล้ว
แม่เจอแล้วเจอแล้ว
นี่นะนั่นน่ะน่ะน่ะรอยอยู่
นี่นะ
อย่าไหน
เจอแล้วเจอแล้ว
ไหน ไม่ใช่ เขาอุ่นดี จะทำเรือ
ไม่เป็นอีคุณจะเข้าอุ่นดินไม่ได้อะ
นี่ไงดึงเลยอ่ะ
ถ่ายหรือเปล่าเห็นนะ ถ่ายแม่ให้แค่ดูหรอคะแม่
ไม่ได้ถ่ายค่ะลูก
ผิดกันใหญ่ เอานี่ไง
เย้ อะไรเนี่ย หาหน้ามีรอยนะน้องขวัญถ่ายเรา น้องขวัญถ่ายทำไมเห็นนะ เห็นว่าเลือดข้ามขึ้นมา
ที่แกล้งเขาอุ่นนะ
เย้
เอ้ยเขาอุ่น กู
กันได้เลยจี เย้เห็นนะ ถ่ายทำไมเหรอคะแม่
ถ่ายเอาไว้ดูเวลาคิดถึงหนูไงลูก
อ๋อ
เขาอุ่น เขาอุ่นอย่าเอา
ข้าวอุ่น ถ้าข้าวอุ่นคิดถึงแม่ข้าวอุ่นจะร้องเพลงอะไรนะคะ
น้องเพลงทำไมท่านอยู่
ร้องให้ฟังหน่อยอีกได้ไหมคะ
ทำไมท่านอยู่ที่ถึงหนูหน่อยนะหนูขอสัญญาว่าหนูจะเป็นเด็กดี ทำไมท่านอยู่คือหนูหน่อยนะหนูขอสัญญาว่าหนูจะเป็นเด็กดี
ข้าวอุ่น
น้ำหนู
ข้าวอุ่นอยู่ที่นี่ได้ไหมคะ
ได้
ข้าวอุ่นต้องสู้ๆนะ
ค่ะแม่
ถ้าโควิดหายแม่จะมารับโอเคไหม
หนูโดนตูดค่ะแม่
โอเคไหม ถ้าโควิดหายแม่จะมารับหนู
เขาอุ่นที่ทำกับดักให้เขาอุ่นอ่ะ
ทำกับดัดทำไม
ข้าแก่เขาอุ่นไง
โอ๊ยทำไมกัดดับไปไม่ได้เนี่ย
จะข้ามเอาไง อุ่นก็ข้ามสิ เอ้ยเขาอุ่น ก็เหยียบอย่างนี้
อ้าว